สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม FIFA 22 ในโหมด Player Mode นะครับ ก็จะมาเล่นเป็นโรนัลโดนะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเจอกับทางวูฟแฮมตันนะ แล้วก็เพิ่งเสมอมานะครับ ผมเล่นนอกรอบไปนะซาแฮมตันเสมอไปนะครับ 1-1 ตอนนี้เราก็มีแค่แต้มเดียวนะครับ เพราะเกมแรกก็แพ้ลีดไปนะ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 16 นะครับ แต่แข่งน้อยกว่าเขาไปนะ 1 นัด โอเค เกมต่อไปวูฟแฮมตันนะครับวูฟแฮมตันนี่รวมนักเตะโปรตุเกสเลยนะครับ ซึ่งตารางคะแนนตอนนี้ก็จะมีเหมือนจะมีนี่ครับติดทีมชาติด้วยนะ ก็จะเล่นกับนอร์เวย์อิตาลีนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้เล่นนะ น่าจะไม่ได้เล่นนะครับนอร์เวย์กับอิตาลีเนี่ย เกมทีมชาตินะครับ อาจจะเล่นสักแมตช์นะครับ แล้วก็มาเล่นเกมกับทางเวียริวนะ ก็นี่ครับเป็นเกมกับทางเวียริวกรุ๊ป F นะครับ เราอยู่กรุ๊ป F ยังไม่ได้แข่งกันเลยนะ มีเบอร์กาโมเซซิโอด้วยนะครับ หรืออตาลันตานะ อันนี้น่าจะเป็นกรุ๊ปการแข่งน่าจะปีนี้ป่ะ ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะใช่นะครับ อาจจะใช่ น่าจะปีนี้นะ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับทางวูฟแฮมตันกันก่อนดีกว่านะครับ เขาอยู่อันดับที่ 19 นะวูฟแฮมตัน มีแต่นักเตะโปรตุเกสนะครับวูฟไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ มาอยู่ในสนามของวูฟแฮมตันกันนะครับ ไม่รู้สนามชื่ออะไรนะ ตอนนี้โรนัลโดก็ยิงไปแค่ลูกเดียวเองนะครับ ก็วูฟแฮมตันนะครับพบกับทางแมนยูนะ ก็ยิงไปแค่ลูกเดียวนะครับ แอสซิสต์ก็ไม่ได้แอสซิสต์นะ ลงไป2แมตช์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะได้ยิงหรือเปล่านะครับทำเรตติ้งให้ถึง 9 เลยเหรอ 9 นี่มันเยอะมากเลยนะ แล้วก็ทำให้ทีมครองบอลอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะใช่นะ 60% นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเกมกับทางวูฟแฮมตันกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ไปดูกันเลยนะเฟอร์นันเดสจ่ายมาได้นะ ไม่จ่ายนะครับ จ่ายมาให้เฟสแทน จ่ายมาโรนโดออกไปทางขวาที่ซานโช ซานโชคืนมานะครับ จ่ายเข้ากลางที่ซานโช ซานโชแทงมาได้ไหมโรนโดถึงไม่ถึงนะครับ ไม่ทันนะ โอ้เขาสาดยาวมาเลยนะครับ โรเซซา จ่ายมาเฟส เฟสจ่ายมาโรนโด โอ้แต่ติดนะครับ เฮ้ย จ่ายมาซานโชซัดเลย ตะกี้พูดอาร์เซนอล <laughs> อะไรวะ ผมเพิ่ง cast อาร์เซนอลจบไปนะครับ ผมเลยจะพูดว่าอาร์เซนอล โอ้ลูกนี้ก็เข้าไปเลยนะครับ นี่นะ เพิ่งเริ่มเกมมาก็ซัดแล้วโรนัลโด นี่นะครับ ก็เป็นช่องเลย โอ้โห นิดเดียวเหมือนกันนะ เหมือนเขาจะเซฟได้นะครับ โรนัลโดจ่ายมากลางก่อนนะครับ ค่อยๆต่อบอลกันไป แทงมาได้บรูโน่ เฟอร์นันเดส สวยฮะ โรนัลโดมาแล้ว โรนัลโด พลิกกลับมา จ่ายไปบรูโน่ เฟอร์นันเดส ไม่ได้ยิงด้วย โอ้โห เฟสจ่ายพลาดไป โอ้โดนตัดบอลไปนะครับ เนเวส ดูเป็นเนเวส โอเค ตัดบอลได้ครับ ลูกชอ บรูโน่ เฟอร์นันเดสลองปั่นเลยโรนัลโดโอ้ยนึกว่าจะเข้าแล้วโอ้โหได้ปั่นลูกนี้ปั่นงามๆเลยนะครับแต่ไม่เข้าประตูนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหนึกว่าเข้าแล้วตะกี้ เปิดมาเนเวสได้วันบิสก้านะครับโยนมาโรนัลโดโขกได้นะครับเอ้าไปโขกให้โบลี่เฉยมาแล้วเอาแล้วไง เฮ้ยแม็กไกวโอ้โห เซฟป่ะน่ะ DKR ไม่รู้ว่าเซฟหรือเปล่านะครับลูกนี้ซัดโอ้โหแม็กไกวบังไม่อยู่นะไม่เซฟนะครับยิงออกไปเองนะ ปอกบาจ่ายไปบรูโน่ เฟอร์นันเดส ให้กับทางเฟร็ด แทงมาให้โรนัลโดเฟร็ดไปกลางยกมาเฟร็ดโขกไปโอเค assist ไป1นะครับเฟร็ดโขกอย่างสวยนะชนเสาเข้าไปเลยนะครับเฟร็ด โอเคเลยขึ้นนำ 2-0 แล้วนะครับนี่ครับเฟร็ดแทงมาให้แล้วก็โรนัลโดยกง่ายๆไปนะแล้วก็เฟร็ดโขกสวยอยู่นะครับลูกนี้ชนเสาเข้าไปเลยนะโอ้เซฟยากนะครับโจเซซาลูกนี้ ฉีกออกข้างไปหน่อยนะครับโอ้โห ก็นิดเดียวเหมือนกันนะเหมือนจะเซฟได้นะครับ จ่ายให้ทางเฟสไปก่อนนะครับไปขึ้นเกมจนหมดเวลาแล้วเอามาอีกสักลูกก็ดีนะ ซันโชโยนมาโรนัลโดโขกไม่ถึงนะครับขึ้นโขกไม่ทันนะ โอเควันบิสก้าเก็บได้นะครับโรนัลโดได้บอลโรนัลโดจ่ายให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสไปก่อนยิงไกลเลยบรูโน่โอ้โห โจเซซาก็เซฟไปได้นะครับลูกนี้ ยิงเลยนะบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นกัปตันด้วยนะครับโอ้ไม่ใช่แม็กไกวนี่ ผมนึกว่าแม็กไกวเขาจะเป็นกัปตันนะแต่จริงๆเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับเซฟไปได้นะโจเซซา ไปแล้วฮะวูฟแฮมตันเกมสวนโรเดน โอเค โยนมาทางซ้ายที่ใครวะเนี่ย จ่ายเข้ามากลางก่อนนะครับแอดนูรี่นะน่าจะใช่เฮ้ยว่างโอ้โห ทำอะไรกันวะน่ะ ทำไมโล่งๆเลยนะโล่งแบบไม่มีใครประกบสักคนเลยนะครับเนโต้ นี่ครับดูนี่นะใครพลาดอะลูกชอเข้ามาประกบ โอ้โหแล้วไม่มีใครเลยเหรอประกบอะโอเคโรนัลโดได้บอล ออกไปที่ซานโชก่อนนะครับคืนมาโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดลองซัดไกลเลยโรนัลโดโอ้โห นึกว่าจะเข้าซะแล้วโอเคโรนัลโดเก็บบอลได้ฮะ ป็อกบาบรูโน่ เฟอร์นันเดสออกมาที่คริสเตียโน โรนัลโด โรนัลโด ทำไงดีคืนไปที่บรูโน่ เฟอร์นันเดส จ่ายมาโรนัลโดลองปั่นไกลดูโอ้โห ชนคานไปฮะ โอ้เกือบจะเข้าเดี๋ยวไปชนคานซะงั้น โอ้ยจะได้ประตูขึ้นนำเพิ่มนะแต่ไม่ได้นะครับป็อกบ้ายืนเฉยทำไมบรูโน่ เฟอร์นันเดส คืนมาได้ฮะเฟสแทงมาสวยหลุดมาโรนัลโดซัดโอเคขึ้นนำจนได้นะฮะ โอเคเลยนะครับ ซื้อ สู้กับเฟสเหมือนไอเกมที่แล้วนะ เกม EP แรกนะครับ ก็มาอันนี้กับเฟสนะทำท่ากับเฟสตรงนี้โอ้โห one-two กันสวยฮะ หลุดมาเลยโรนัลโดนะครับ ซัดเข้าไปนะขึ้นนำเป็น 3-1 แล้วนะครับ ตอนนี้โอเคเลยนะ น่าจะเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เกมนี้โรเดนต่อบอลกันอยู่ 2 คนนะครับ แอนนูรี่ แทงมาโพเดนหลุดมานะฮะ วารานเข้าประกบเอาแอนนูรี่ทำไงเปิดหรือเปล่า เปิดเข้ามา โอ้ยโอ้โหเนโต้ได้โขกไป ดียังข้ามคานนะ ถ้าเข้าประตูนี่งานหยาบเลยนะครับ โอ้โห ถ้าตีตื้นมา 3-2 นี่ก็เสียวๆจะเสมอนะ อย่างน้อยก็ 3 แต้มก็ยังดีนะครับ เกมนี้ มาแล้วฟาบิโอซิวาเหมือนเขาจะเปลี่ยนลงมานะครับฟาบิโอ มาแล้วโพเดนฟาบิโอซิวาเฮ้ย โอ้โหถ้าเขาแทงข้างหลังนี่ แทงไอ้ตรงนั้นอ่ะ ได้หลุดไปแล้วโพเดนขึ้นมาฮะ โยนมา โอเควาราน เอ้า วารานทำอะไร โอ้โห ไปเคลียร์อะไรอย่างนั้นน่ะ โบลี่โยนมาฮะ ฟาบิโอซิวา โอเค แม็กไกวโขกดักได้นะฮะ จ่ายไปบรูโน่ เฟร์นันเดส โรนัลโดลองซัดไกล โอ้โห โจเซ่ซายังเซฟไว้ได้อยู่เหรอ โอ้โห ลูกนี้ผมว่ายิงแรงและยิงคมมากเลยนะ แต่เหมือนเขาจะยืนมุมดีนะครับ โจเซ่ซาเซฟได้ซะงั้น โอ้โห ก็หมดเวลาไปนะครับ ทางแมนยูก็เอาชนะมาได้ที่3-1 นะ โรนัลโดก็ซัดไป 2 ลูกแล้วก็แอสซิสต์ไป 1 นะครับ โอเคเลยนะโรนัลโดในแมตช์นี้นะครับ ถือว่าทำดีมากเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นเกมทีมชาตินะครับ ติดทีมชาตินะโรนัลโดติดอยู่แล้วแหละระดับนี้ ก็เดี๋ยวไปเจอเกมทีมชาติกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับโรนัลโดก็เล่นไป 3 แมตช์นะ ยิงไป 3 ลูกนะครับ แอสซิสต์ไป 1 นะ ก็มาเปลี่ยนรองเท้าให้พี่โดกันดีกว่านะครับ เปลี่ยนรองเท้าบ้าง ตอนนี้ใส่รองเท้าไนกี้อยู่นะ เพราะเขาเป็นทาง brand ambassador หรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะของทางไนกี้นะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น รองเท้านี่รองเท้า มันจะเป็นรองเท้า CR7 นี่ไงครับ รองเท้า CR7 โรนัลโดก็ต้องใส่คู่นี้ดิมา นี่นะครับก็เหลือ 1 ชั่วโมงสุดท้ายนะ แมนยูของเรานะครับ ซื้อจาร์ลอดโบเว่นกับแซงแม็กซิแมง โอ้โห เสริมปีกเหรอ เสริมปีกเน้นปีกกันเหรอ โอ้โห ก็ซื้อมา 85 ล้านนะครับ แมนยูยังไม่ได้ขายใครไปนะ ต่อไปก็จะเป็นเกมกับทางนอร์เวย์นะ โปรตุเกสพบกับนอร์เวย์นะครับ ผมขอไม่เล่นแล้วกันนะ มีฮาแลนด์ด้วย ผมขอไม่เล่นแล้วกัน ผมขอไปเล่นอิตาลีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะ quick sim ไปเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นเพื่ออะไร น่าจะชิงแชมป์บอลโลกแบบเข้ารอบบอลโลกอะไรอย่างงี้เปล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ อ๋อ ผมเห็นแล้ว น่าจะประมาณว่าแบบเป็นเกมที่เหมือนเล่น pre-season อะไรอย่างงี้ป่ะ น่าจะใช่นะครับ แต่เป็นบอลทีมชาตินะ ก็ถ้าเล่นแบบ friendly ก็คงไม่จริงจังกันมากหรอกมั้งครับ งั้นผมขอ skip ไปเลยแล้วกันนะ ไปเล่นบอลลีกดีกว่านะครับ ไป skip ไปเลย ก็เสมอกันไปนะครับดิโก้โจต้าก็ยิงไป1ลูกนะ ต่อไปก็จะเป็นเกมกับทางนิวคาสเซิลนะครับ ตอนนี้โอ้เขาอยู่บนเรานะ เขามี6แต้มนะครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่8นะครับ เราอยู่อันดับที่10เลยนะ ไป เดี๋ยวเราไปเก็บชัยชนะกับทางนิวคาสเซิลกันต่อเลยนะครับ มานะครับ อยู่ในสนามนะโอแทฟฟอร์ดนะครับโอแทฟฟอร์ดว่ะโอแทฟฟอร์ดนะครับ เป็นสนามของทางแมนยูนะ แมนยูเป็นเจ้าบ้านนะครับ และนิวคาสเซิลก็มาเยือนนะ ในแมตช์นี้มี buff เจ้าบ้านด้วยนะครับ อาจจะชนะก็ได้นะ ต้องเล่นดีๆนะครับโรนัลโด มา ตอนนี้ต้องการ 9 นะครับ เรตติ้ง 9 9 นี่เยอะมากเลยนะ โกหรือแอสซิสต์นะครับ 2 ลูก ชนะหรือเสมอนะ แต่ต้องเลือกชนะอยู่แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะ เกมกับทางนิวคาสเซิล เฟสจ่ายมาโรนัลโดนะฮะ โรนัลโดขึ้นมาแล้วไม่มีใครประกบขอลองปั่นเลย โอเค ออกข้างไปนะครับ ก็ต้องลองยิงไกลกันบ้างแหละ ได้บอลแล้วไม่มีคนประกบเลยนะ ก็ลองปั่นไกลดูนะครับ ก็ออกข้างไปนะครับลูกนี้ โขกได้ไหม โอเค ป๊อกปาโขกได้นะครับ บอลอยู่ที่เฟสจ่ายมาโรนัลโด ออกไปให้ทางซานโชนะครับ จาดอนซานโช ซานโช ทำไง วันบิซาก้า โอเค ซานโช เฮ้ยจ่ายมาโรนัลโดบ้าง ซัดเลยโรนัลโด เรียบร้อยฮะ ขึ้นนำ 1-0 สู้ เรียบร้อยนะครับ CR7 ก็ซัดเข้าไปเลยนะ โอเค ขึ้นนำแต่เนิ่นๆเลยนะครับ เพิ่งเริ่มเกมมา นี่นะครับ ว่างๆเลยนะ นี่ เฟสนะครับ โอ้โห เฟสแอสซิสต์อีกแล้ว ซัดเข้าไปเลยโรนัลโด สวยๆ ไปลูกนี้ นิวคาสเซิลขึ้นมา เอาแทงมาวิลสัน สวยฮะ วันบิสก้า เอาจุดโทษเหรอ โอ้โห เอาโดนจุดโทษเฉยเลยนะครับ ยังไงอ่ะ มันจุดโทษยังไงวะเนี่ย ก็เขามาชนเองหรือเปล่าอ่ะ โอ้โห สุดท้ายก็เป็นจุดโทษนะ เป็นคาลัมวิลสันนะครับ ซัดจุดโทษ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ โอเค เดเกอา เดเกอา เดเกโอ้ย เรียบร้อยนะฮะ เดเกอาคิดว่าตรงกลางนะครับ แต่ยิงทางซ้ายไปคาลัมวิลสัน โอ้โห โดนจุดโทษเฉยเลย จุดโทษปริศนานะครับ อยู่ดีก็โดน โอเค คืนไปก่อน บรูโน่ ฟาร์นันเดส โอ้โห คืนไม่ดี แต่ยังได้อยู่ ป็อกบา เอาไป ป็อกบาซัดเลยได้นะ ไม่ซัดนะครับ โอเค โรนัลโด โรนัลโดได้บอล จ่ายไปให้ป็อกบาก่อน เฟร็ด เฟสจ่ายมาได้ จ่ายมาลองปั่นเลยโอ้ยเซฟไปได้นะครับชอบปั่นมุมนี้นะก็เซฟไปได้ตลอดนะครับโอกาสเข้ามันน้อยนะโอ้โหลูกนี้ก็เซฟไปแล้วครับ ทางใครวะเนี่ยโอ้โหฝั่งนิวคาสเซิลไม่รู้จักนะ โอเคได้บอล แรดฟอร์ดเอาแรดฟอร์ดล้มผมว่าจะต่อบอลกับแรดฟอร์ดคืนมาให้บรูโน่ เฟอร์นันเดส จ่ายมาซัดเลยโรนัลโดว่างๆโอ้โหยังเซฟได้อยู่นะดาโลอ๋อดาโล โอ้โห ยังเซฟได้ เกือบไปแล้วโอ้โห ไม่ได้ขึ้นนำสักที เทจ่ายมาครับโรนัลโดว่างจ่ายไปที่บรูโน่ เฟอร์นันเดส ไปเฟสจ่ายมากลางซานโชนะฮะ ซานโชออกมาทางซ้ายโยนมาโรนัลโดโคกสวยๆไป 2-1 ไปฮะจากทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโอ้โหลูกนี้ออกข้างไปแล้วก็โยนมาเลยฮะโขกสวยๆไปโอ้โหโขกอย่างสวยเลยลูกนี้ เรียบร้อยไปฮะขึ้นนำอยู่ 2-1 แล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหโขกสวยจริง โอเคดักได้โรนัลโดดักได้อย่างนี้ก็ทำเกมลุกไปเลยสิฮะจ่ายไปบรูโน่ เฟอร์นันเดสจ่ายมาไปแรดฟอร์ดจ่ายมาโรนัลโดซัดเลยโรนัลโด ข้ามคานไปสักไกลเลย อามิรอนจ่ายไปวิลสันคาลัมวิลสัน เอาไปพลาดอะไรกันนั่นอ่ะโอเคใจเย็นใจเย็นกองหลังสวยฮะวันบิสก้าเอาแต่จ่ายยังติดอามิรอนวันบิสก้าสวยโอเค ไปเกมลุกของทางแมนยู Let's go โอ้โหแทงมาสวยๆฮะเหมือนจะเป็นวันบิสก้าหรือเปล่าแทงมาก็ซัดเลยกลัวตามมาทันเอาแต่ยังได้อยู่นะฮะแมนยู จ่ายมาซัดอีกทีโอ้โหโรนัลโดแฮตทริกไปนะครับลูกนี้ลุกขึ้นมาต่อนะโรนัลโด ซื้อ2ทีแล้วฮะวันนี้โอ้โห สวยๆไปนะลูกนี้นี่นะครับตอนแรกล้มไปก่อนแล้วนะแล้วซานโชยกมาบรูโน่ เฟอร์นันด์โขกมาโอ้โหยิงไปมุมพอนะครับยิงไปมุมพอที่จะเข้านะ เรียบร้อยไปนะครับขึ้นนำอยู่ 3-1 แล้วนะโรนัลโดก็แฮตทริกไปนะครับโยนมาโยนมาแซมมิสแบงสวยฮะล็อกเข้ากลางมาโรนัลโดโอ้โหโดนไปยกมาให้ทางซานโชไม่ได้โขกด้วยยิงเลยแม็กโทมิเน่เซฟไปได้นะฮะ โอ้โหก่อนจะหมดเวลานะครับแต่ก็ยังไม่หมดนะตอนนี้เหมือนจะได้เปิดมุมด้วยนะครับ ซัดไปนะแม็กโทมิเน่โอ้โหเซฟได้อยู่นะดาโลเป็นลูกเปิดมุมนะครับก่อนจะหมดเวลานะ เวลา3นาทีตอนนี้4นาทีจะเข้า5นาทีแล้วนะครับโอเคเมอร์ฟี่เคลียร์ทิ้งไปเลย โอเคก็หมดเวลาไปนะโรนัลโดก็ซัดแฮตทริกไปนะครับ ก็พาแมนยูชนะมาได้นะเกมนี้เก็บ3แต้มไปนะครับเจอกับทางนิวคาสเซิล ได้บอลกลับบ้านไปฮะโรนัลโด เกม UCL นะครับ เกมต่อไปเป็นเกม UCL เจอกับทาง VLU นะ มายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เจอกับทาง VLU ก็เหมือนจะเคยแพ้ไปนะ VLU ไม่ใช่ดิเราเคยแพ้ไปนะครับ ทางแมนยูนะ แพ้ไปตอนยูโรปาลีกนะครับ ก็แพ้ไปแพ้ชิงแชมป์นะนัดชิงแชมป์แพ้จุดโทษไปนะครับ มาแก้แค้นคืนละแมนยู let's go ไปเจอกับทางเวลิวกันต่อเลยนะครับ เล่นไปยาวๆเลยนะ มาวอร์มก่อนแข่งนะครับเวลิว let's go ต้องเอาชนะมาให้ได้นะแมตช์นี้ แมตช์สำคัญด้วยนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็บูโน่ เฟร์นันเดสเป็นกัปตันทีมนะ เหมือนจะไม่ใช่ แม็กไกวเลยนะครับในเกมนะ ก็ตอนนี้เป็นบูโน่ เฟร์นันเดสนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นวีริวนะเป็นเจ้าบ้านนะครับ ทางแมนยูก็มาเยือนนะ เกมนี้ มา เกมสำคัญใช้ได้อยู่นะครับ ต้องพยายามเก็บ 3 แต้มให้ได้ เขาก็ให้ภารกิจมานะครับ ก็ทำเรตติ้งให้ได้ 8.5 นะ แล้วก็อะไรวะเนี่ย นอกนั้นผมไม่รู้นะครับ ผมไม่เก่งอังกฤษนะ ไปเดี๋ยวไปดู line up ของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ line up ของวีริวนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ผมไม่ค่อยรู้จักใครเท่าไหร่นะครับ มีปอตอเรสด้วย ปอตอเรสที่ย้ายไปอาร์เซนอลนะ <laughs> แล้วก็จะมีโมเรโน่นะครับ เจอราร์ดโมเรโน่ ปาเลโฮนะครับ ก็ใช้ได้นะทางวียาริวนะครับ ส่วนของแมนยูนะ โกก็เป็นดาวิดเดเกอานะครับ ก็จะมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ ป็อกบานะครับ แล้วก็โรนัลโดเล่นเป็นหน้าเป้านะ จะมีทางขวาเป็นซานโชนะครับ ทางซ้ายแรดฟอร์ดเหมือนเดิมนะ เฟอร์นันเดส เฟร็ด แล้วก็ป็อกบาเหมือนเช่นเคยนะครับ เหมือนเกมที่แล้วที่เจอกับทางนิวคาสเซิลเลยนะครับ เอ้า แล้วใครมันมาบังวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> กล้องกำลังซูมบอลนะครับ ใครไม่รู้มาบังอะไรนะ มาเปิดเริ่มเกมกันเลยนะครับ โรนัลโดเปิดเริ่มเกมให้กับทางแมนยูเริ่มเกมก่อนนะครับ เป็นฟรีคิกนะครับ โรนัลโดฟรีคิก โดนไกลไปปุ๊บ จะมีใครโขกได้ไหมป็อกบาไม่ได้ โอ้โห ซานโช ตีลังกายิงไปนะครับ ตีลังกาเตะไป เอาเหมือนจะล้ำหน้าก่อนเหรอ โอ้โห ล้ำหน้าก่อนนะครับ แต่ถึงไม่ล้ำยังไงก็ไม่เข้านะ แต่ตะกี้ก็ทำสวยกันอยู่นะครับ เป็นลูกเปิดมุมนะครับ ของทางวีริว เป็นปาเลโฮนะ เปิดเข้ามาได้โขกไหม โอ้โห ออกข้างไปนะครับลูกนี้ ไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่นะ เฟอร์นันเดส โอเค แรดฟอร์ดนะครับ จ่ายไปบูโน่ เฟอร์นันเดส ออกมา โอ้โห จะออกมาให้เฟสได้อยู่ โอเค โอเค เฟส ได้บอลจ่ายมาบ็อกบา บ็อกบา แทงมา ซัดเลยโรนัลโด โอ้โห เบาเกินไปนะครับลูกนี้ เฟอร์นันเดส จ่ายไปให้เฟส คืนไปเฟสก่อน เอ้า จะคืนไปให้เฟส จ่ายเบาไป ปาบิซาก้า แทงมา เอ้ย กลางว่าง ซัดเลย โอ้โห นิดเดียว นิดเดียว โดนจิ้มไปก่อน ปะโถ จ่ายไม่ค่อยดีด้วยนะ ซานโช ถ้าจ่ายดีกว่านี้ผมว่าเข้าไปแล้วนะ โอ้โห นิดเดียวไม่เป็นไร เอาใหม่ อุ้ยมาแล้วโอ้โห โอ้ยโดนขึ้นนำก่อนเลยนะครับ โอ้ อะไรกันวะเนี่ยเอ้าแล้วทำไมอยู่ที่มือ <laughs> กล้องไป กล้องมันเป็นอะไรทะลุคนอีกเอ้า ดีเนาะ ธงบังอีก ธงบังอีกดีโอ้โหลูกนี้ว่างๆเลยอ่ะไม่มีใครประกบอีกละ ว่างตรงกลางเลยนะครับโอ้ย ซัดเข้าไปเลยจะตีตื้นขึ้นมาได้ปะเนี่ย ก่อนจะหมดเวลาทำเกมก่อนเร็วเร็วเร็ว เอาให้ได้เอาตีตื้นอย่างน้อยตีตื้นมาก่อนจะหมดเวลา แทงมา เฟส โอ้ยจ่ายพลาดเฟส โอ้ยหมดเวลาไปก่อนนะครับเขาก็ขึ้นนำอยู่ 1-0 นะวีริว โอ้โห งานหนักเหมือนกันนะเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับทำเกมลุกนะ มาก็ไปเจอกันในครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับจะพยายามเล่นให้ดีกว่านี้นะ โกเมส เจราร์ดโมเรโนโดนแย่งไปวารานเอาไม่ได้ยังไม่ได้ โอ้โหยิงไกลเลยโอเค DKR ได้เซฟนะครับ เกือบไปละโอเคป๊อกบาดักได้นะฮะ เฟอร์นันเดสจ่ายมาไปเกมลุกเกมลุกบ้าง แมนยู เอา โอ้ วันเดอร์เบกทำอะไรโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเร็ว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 อย่างน้อยตีเสมอก่อนนะ ไปตีเสมอจะพยายามตีเสมอก่อนนะครับตอนนี้แทงมาโอ้ยพลาดปะโถ แทงแรงเกินไป โอเคโขกได้นะครับวันเดอร์เบกเก็บบอลได้ วันเดอร์เบกขึ้นมา มันจะเปลี่ยนกับทางเฟสนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสแทงมาไม่ถึงว่ะเอ้ยได้ไหมได้อยู่ไหมโอเคได้อยู่ได้อยู่ซัดเลยโรนัลโดโอ้โหเซฟไปได้นะครับ ว้า โขกได้วันเบกสวยฮะโรนัลโด ลิซาโน่จ่ายไปซานโช มาใจเย็นใจเย็นพยายามตีเสมอให้ได้วันเบก แทงไปและเอ้ยยิงโอ้โห เฟอร์นันเดสได้ยิงนะ โอ้จะเซฟอะไรขนาดนั้นวะน่า ไม่เข้าสักทีนะครับยิงหลายลูกแล้วโอ้โห เฟอร์นันเดสบรูโน่เฟอร์นันเดส เปิดมาโอเค ซานโชได้ โรนัลโดพลิกยิงโอ้โหเซฟอีกแล้วโอ้โหเซฟอะไรเยอะแยะวะปล่อยให้เข้าสักลูกก็ได้พี่ โอ้โห เซฟอยู่นั่นแหละ วารานโขกเคลียร์มาสวยฮะป๊อกบาโขกมาได้โอเคบรูโน่เฟอร์นันเดสโขกมาจ่ายให้ซานโชก่อนซานโช จ่ายมาวันเดอร์เบก โอเค อุ้ยเฟอร์นันเดสจ่ายอย่างนี้เกือบเสียบอลเฟอร์นันเดสวิ่งไปแล้วบรูโน่เอา อย่างน้อยที่เสมอมาเว้ยเอาเว้ย 1-1 แล้วโอเคต้องชนะต้องชนะเพื่อเก็บ3แต้มนะ3แต้มมีไว้สบายใจกว่านะครับโอ้โหโอเคลูกนี้ซัดเข้าไปนะเฟอร์นันเดส ลูกนี้ก็ assist ไปนะครับโรนัลโดว่างๆนะโอ้โหนิดเดียว ซัดเข้าไปโอเค มาจ่ายมาโรนัลโดโรนัลโดได้โอเคหลบมาได้นะครับโรนัลโด จ่ายไปให้เฟอร์นันเดสก่อนวันเบก วันเดอร์เบกจ่ายมาเฟอร์นันเดส บ็อกบาสวยฮะ ไป โอเคเฟอร์นันเดส เอาเว้ยขึ้นนำ 2-1 แล้วจากบรูโน่เฟอร์นันเดสทั้ง2ลูกเลยนะครับ โอเค เยี่ยมฮะไปกอดกับราฟรังนิกนะ โอเคเลยขึ้นนำ 2-1 นะฮะตอนนี้เรียบร้อยต้องชนะแล้วแมตช์นี้นาทีที่80กว่าแล้วนะครับโอ้โหตอกส้นยังสวยฮะแรดฟอร์ดและยิงก็สวยด้วยนะลูกนี้เซฟมานานนะครับโกของทางเวียริวก็ยิงเข้าไปนะครับเฟอร์นันเดส2ลูกแล้ว ซานโชเฟอร์นันเดสจ่ายมาโรนัลโดคืนไปซานโช เฟอร์นันเดสยิงไกลอีกโอ้โห ยิงดีจริงๆแต่ชนคานไปลูกนี้โยนมาโกก็ชกทิ้งไปโอ้โหเฟอร์นันเดสยังได้อยู่จ่ายมาได้ไหมอยากยิงบ้าง <laughs> โบเว่นจ่ายมาโรนัลโดพลิกซัดเลยโอ้โห ทำไมเซฟลูกของผมได้วะเนี่ยโอ้โหโรนัลโดได้ยิงแต่เซฟได้นะเฟอร์นันเดสบรูโน่เฟอร์นันเดสเปิดเข้ามาโรนัลโด อุ้ยได้โขกไปแม็กไกวแต่ไม่ได้นะ เหมือนจะหมดเวลาโอเคหมดเวลาไปบรูโน่เฟอร์นันเดสก็ซัดเอาชนะให้แมนยูได้2ลูกเลยนะในนาทีที่80กับ87นะครับโอ้โหไม่ห่างกันมากนะห่างกันแค่7นาทีเองชนะไปนะในแมตช์นี้นะครับโรนัลโดเราก็แอสซิสต์ไป1ลูกนะ ชนะไปนะครับ ก็จบไปจนได้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่6แล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกนะเราก็มี7แต้มนะครับเท่ากับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลลีดเลยนะครับ แล้วก็ลงไป5นัดนะยิงไป6ลูกนะครับแอสซิสต์ไป2เดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนของทาง UCL กันบ้างดีกว่านะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่นะ ก็จะมีเราขึ้นนำอยู่อันดับที่1นะครับอันดับ2ก็เป็นเบอร์กาโมซิโอหรืออตาลันตานะ ก็จะมีเท่ากันเลยนะครับ3แต้มก็ตามนี้เลยนะครับโอเค อย่างน้อยก็ชนะมาได้นะสำหรับ EP นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับโรนัลโดถือว่าฟอร์มดีเลยนะครับช่วงนี้ไว้เจอกันใหม่ครับผม